ครั้งนั้นอันว่าสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ตั้งอยู่พร้อมแล้วในท้องของนางปตจารานั้น อันว่านางปตจารานั้นเป็นหญิงมีครรภ์แก่เต็มรอบแล้วเป็น อ้อนวอนแล้วซึ่งสามีว่า อันว่าใครๆผู้กระทำซึ่งอุปการะแก่ดิฉันย่อมไม่มีในที่นี้ ชื่ออันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายเป็นผู้มีหทัยอ่อนโยนในบุตรทั้งหลายย่อมเป็น อันว่าท่าน จงนำไปซึ่งดิฉันสู่สำนักของมารดาและบิดาทั้งหลายเหล่านั้นเถิด อันว่าอันออกแห่งสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ของดิฉันจักมีในที่นั้นดังนี้ อันว่าสามีนั้นห้ามแล้วว่าแน่นางผู้เจริญอันว่าเธอกล่าวแล้วซึ่งคำอะไร อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายของเธอเห็นแล้วซึ่งเรายังบุคคลพึงให้กระทำซึ่งกรรมกรทั้งหลาย มีอย่างต่างๆอันเราไม่อาจเพื่ออันไปในที่นั้นดังนี้ อันว่านางปัตจลานั้นแม้อ้อนวอนแล้วบ่อยๆไม่ได้อยู่ ซึ่งอันอ้อนวอนเรียกมาแล้วซึ่งชนทั้งหลายผู้คุ้นเคยกันในการแห่งสามีนั้นไปแล้วสู่ป่ากล่าวแล้วว่า ถ้าว่าอันว่าสามีนั้นมาแล้วไม่เห็นอยู่ซึ่งดิฉันจักถามว่า อันว่าภรรยาของข้าพเจ้าไปแล้วณที่ไหนดังนี้ไซ อันว่าท่านทั้งหลายพึงบอกซึ่งความที่แห่งดิฉันเป็นผู้ไปแล้วสู่เรือนแห่งตระกูลของตนดังนี้ ปิดแล้วซึ่งประตูแห่งเรือนหลีกไปแล้ว อันว่าสามีแม้นั้นมาแล้วไม่เห็นอยู่ซึ่งนางปตจารานั้นถามแล้วซึ่งชนทั้งหลายผู้คุ้นเคยกันฟังแล้วซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นคิดแล้วว่า อันว่าเรายังภรรยานั้นจะให้กลับดังนี้ ติดตามแล้วเห็นแล้วซึ่งนางปตจารานั้นแม้อ้อนวอนอยู่โดยประการต่างๆเมื่อเมื่อไม่อาจแล้วเพื่ออันยังนางปตจารานั้นให้กลับครั้งนั้นอันว่าลม อันเกิดแต่กรรมทั้งหลายของนางปตจารานั้นหวั่นไหวแล้วในที่แห่งหนึ่ง อันว่านางปตจารานั้นเข้าไปแล้วสู่ระหว่างแห่งกอไม้ กอหนึ่งกล่าวแล้วว่า ข้าแต่นายอันว่าลมอันเกิดแต่กรรมทั้งหลายของดิฉันหวั่นไหวแล้วดังนี้ นอนกลิ้งเกลือกอยู่บนพื้นดินคลอดแล้วซึ่งเด็กโดยย่าง คิดแล้วว่าอันว่าเราพึงไปสู่เรือนเพื่อประโยชน์ใดอันว่าประโยชน์นั้นสำเร็จแล้วดังนี้ มาแล้วสู่เรือนกับด้วยสามีนั้นอีกนั่นเทียวสำเร็จแล้วซึ่งการอยู่ โดยสมัยอื่นอีกอันว่าสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ของนางปตจารานั้นตั้งอยู่เฉพาะแล้วอีก อันว่านางปตจารานั้นเป็นหญิงมีครรภ์แก่เต็มรอบแล้วเป็นอ้อนวอนแล้วซึ่งสามีตามในมีในการก่อนนั่นเทียว
ไม่ได้อยู่ซึ่งอันอ้อนวอนอุ้มแล้วซึ่งบุตรด้วยเอวหลีกไปแล้วอย่างนั้นนั่นเทียวแม้ผู้อันสามีนั้นติดตามแล้วเห็นแล้วไม่ปรารถนาแล้วเพื่ออันกลับ ประโยคเก็งที่สี่สิบสี่
ครั้งนั้นอันว่าเมียและผัวทั้งหลายเหล่านั้นไปอยู่อันว่าเมฆในสมัยมิใช่การก้อนใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้ว